สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ ผมทิศนะครับ ตัวแทนจาก BMW Used Car พระราม 4 นะครับ วันนี้ตอบโจทย์น้ำมันแพงครับ มาพบกับตัวนี้เลย 330e M Sport Lci Plug-in ครับ 330e M Sport Plug-in ตัวนี้ครับ ไฟหน้ามาด้วยไฟ LED นะครับ พร้อมด้วยชุดแต่ง M Sport จากโรงงานเลย ไฟท้ายมาด้วยไฟ LED ลายใบไม้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว LCI แล้วครับ โฉมนี้เต็มที่สุดแล้วครับ
In this moment.
โอเคครับ อย่างที่แจ้งครับ ตัวนี้มาด้วยชุดแต่ง M Sport ออปชั่นเต็มที่สุดตัวนี้ก็ต้องมีซันรูฟมาให้ครับ ตัวนี้ชุดแต่งมาด้วย M Sport พวงมาลัยสั่น3ก้าน M Sport ครับ รวมถึง Paddle Shift ตัวหนังหุ้มเป็นตัวนัปป้าครับ ตลอดการใช้งานของ BM confirm ว่าไม่มีแตกไม่มีร่อนครับ รวมถึงมาด้วยหน้าจอตัวใหญ่ตัวยาวครับ แล้วก็ iDrive ตัวใหญ่ ตัวนี้ออปชั่นเต็มที่สุดแล้วครับ มาด้วยเครื่องยนต์ 2,000 cc 4 สูบนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ e-drive แรงม้าบิดมหาศาลถึง 252 แรงม้าครับ โอเคครับ ที่สำคัญที่สุดคือราคาของเจ้าตัวนี้นะครับ ราคาออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 3,100,000 บาทนะครับ ตอนนี้ทาง BMW Used Car พระราม 4 ของเราขายอยู่ที่ 1,590,000 บาทเท่านั้น ย้ำอีกครั้งครับ 1,590,000 บาทเท่านั้นครับ สุดท้ายนี้ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้นะครับ ผู้สนใจติดต่อมาได้เลยครับคุณลูกค้า ส่วนคลิปหน้า เราจะมีอะไรมานำเสนอหรือว่าสิ่งที่น่าสนใจยังไงอีก รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ